หลอนก่อนเล่า
ร่างของชายแก่ที่อยู่ในโลงไม้ ดูเหมือนว่าท่านยมทูตกำลังจะมารับดวงวิญญาณไป ข้าขอยืมร่างของเองก่อนนะ และจู่ๆร่างของเฒ่าน้อยก็ได้เดินออกมาจากโลงซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังจะไปที่ไหนหรือว่ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ อยู่เล่นกับข้าก่อนสิไอ้เกื้ออย่าเพิ่งกลับ ข้าว่าข้ากลับก่อนดีกว่านะลูกพี่เดี๋ยววันหน้าค่อยมากินกันใหม่นะ แค่เพียงสายตาและท่าทางก็รู้ได้ทันทีว่าปาร์ตี้ต้อนรับลมหนาวจะต้องจบลงผู้ที่เป็นภรรเมียของตาอ้วนก็ได้กลับเข้าบ้านไป ส่วนไอ้เกื้อทั้งที่ไม่เต็มใจจะเลิกก็ต้องถอยหลังกลับแต่ทว่าสายตาของมันก็เหลือบไปเห็นใครบางคน ไม่รู้ว่าเป็นอีป้าแถวไหนไอ้เกื้อถึงกระตกใจรีบจ้ำอ้าวกลับบ้านไป ส่วนยายป้าปริศนาก็ได้มาโผล่ที่หน้าบ้านของลุงอ้วนแทน เอาป้าทำไมมายืนอยู่ตรงนี้แล้วมืดๆค่ำๆลูกหลานไม่ออกตามหาแล้วเหรอ พูดตามภาษาของคนที่กินเหล้าเข้าไปคำพูดคำจาก็ออกไปในแนวตลกแต่ทว่าหน้าตาของลุงอ้วนนั้นกลับแสดงท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ยายป้าปริศนาที่มาพร้อมกับลมหนาวแล้วได้อ้าปากพ่นเอาลมเย็นๆไปปะทะกับลุงอ้วนแทนคำตอบของคำถามเมื่อตะกี้และลุงอ้วนก็หัวใจวายทันทีไม่รู้เป็นเพราะความเย็นเฉียบพลันหรือว่าตกใจผีใหญ่แก่คนนี้กันแน่ แต่ก็ดูเหมือนว่ากองไฟข้างๆไม่ได้ช่วยให้ความหนาวคลายไปเลย ผีใหญ่ป้าไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้นอกจากร่างที่ไร้ลมหายใจของลุงอ้วน และเหตุการณ์ที่ว่ามีคนหนาวตายข้างๆกับขวดเหล้านั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วขนาดที่ว่าห่มผ้า 2-3 ชั้นก็ยังช็อกตายกันมาให้เห็นบ่อยๆ แต่ทว่าผีป้าหน้าหนาวมันก็ยังไม่หายไปไหนยังเที่ยวออกอาละวาดพ่นลมหนาวหรือว่าไอเย็นใส่คนเฒ่าคนแก่ ไม่เว้นแม้กระทั่งไก่กาที่เลี้ยงกันเอาไว้ชายแก่ผู้เคราะห์ร้ายก็ต้องตายด้วยโรคหัวเย็นผียายป้าก็ได้ยืนดูผลงานของมันอย่างพึงพอใจและค่อยๆอันตรธานหายไปจากที่เกิดเหตุ ท่าทางที่ดูเหมือนว่าตายกันเฉียบพลันเรียกกันง่ายๆว่าตายแบบผิดธรรมชาติยิ่งทำให้ชาวบ้านนั้นโจษจันถึงความน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก ร่างของเฒ่าน้อยที่ถูกควบคุมด้วยยมทูตได้มาถึงที่เกิดเหตุดูเหมือนว่าเป็นความหวังเดียวที่จะหยุดเจ้าผีชั่วตนนี้ไว้ได้เพราะคนที่ตายแบบผิดธรรมชาติก็ไม่สามารถที่จะเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าไปรับกรรมได้เนื่องจากว่ายังไม่ถึงที่ตายก็ต้องมาเดือดร้อนยมทูตซะอีก หลบอยู่แถวนี้สินะ ดูเหมือนว่ายมทูตที่อยู่ในร่างของตาน้อยนั้นจะรู้พิกัดของเจ้าผีพัดลมไอเย็นนี้เรียบร้อยและเมื่อเดินผ่านม่านหมอกเขตอาคมของเจ้าผีก็ได้นั่งลงและก็สวดคาถาอะไรบางอย่างก่อนที่ความร้อนจะได้ไปกระตุ้นเจ้าผียายแก่นั้นออกมา เหมือนว่ามีคนมาขัดจังหวะการนอนของมันไม่พูดพร่ำทำเพลงผีใหญ่แก่ได้พ่นเอาไอเย็นแบบสุดขั้ว เรียกง่ายๆว่าแรงกว่าเบอร์3บนแป้นพัดลมแน่ๆแต่ทว่าลมนั้นก็ต้องหยุดชะงักในทันทีเมื่อมีบาทายกขึ้นมา ก่อนที่จะปาดซ้ายปาดขวาด้วยความรวดเร็วร่างของผีใหญ่แก่ถึงกับทรุดลงไปกองอยู่กับพื้น ลงไปรับกรรมในนรกกับข้าเถอะ เมื่อผีใหญ่ป้าได้รู้ว่าชายแก่ที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่น่าจะใช่คนธรรมดา ก็ถึงเวลาที่จะได้สละร่างกลายเป็นเหมือนแผ่นกระดาษบางเบาที่ปลิวไปกับสายลม หนียังไงก็ไม่พ้นหรอก สองแม่ลูกที่กำลังนั่งผิงไฟเพื่อไล่ความหนาวแต่แล้วบางสิ่งก็ได้ชักพาเจ้าผียายป้าหรือว่าผีพัดลมไอเย็นนี้มา แต่ก็ดูเหมือนว่าบางอย่างไม่ปกติเนื่องจากว่าเด็กชายไม่ได้รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อยส่วนแม่ของเด็กชายนั้นก็เหมือนว่าจะนั่งรออะไรอยู่ และบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจก็เกิดขึ้นกับผียายป้าแทนแม่สาวที่นั่งอยู่กลับกลายเป็นลุงที่คุ้นเคย บรรยากาศโดยรอบบ้านเรือนชานก็ค่อยๆหายไป กว่าจะรู้ตัวผียายป้าก็คงจะหนีไม่ทันซะแล้ว เอ็งอยู่ในเขตอาคมของข้าแล้วอย่าคิดว่าจะหนีไปไหนได้ พูดจบลุงยมทูตที่อยู่ในร่างของเฒ่าน้อยก็ได้เดินไปเสิร์ฟความร้อนให้กับผียายป้าทันที เสียงกรีดร้องที่ทุกข์ทรมานเทียบไม่ได้เลยกับเหยื่อที่ต้องตายด้วยไอเย็นและก็ไม่ได้ร้องสักแอะไฟนรกได้เผาผลาญร่างของมันจนแหลกสลายและก็ดูเหมือนว่าภารกิจของยมทูตจะจบลง ร่างของเฒ่าน้อยได้กลับมาอยู่ที่เดิมและก็พร้อมที่จะย่อยสลายไปกับพื้นดินหรือว่าอากาศส่วนวิญญาณก็ต้องตามยมทูตกลับไปทำหน้าที่ของเวรกรรมที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ต่อไป เรื่องของคนที่หนาวตายตามหน้าหนังสือหรือที่ว่าอยู่ในข่าวอาจจะมีสาเหตุมาจากผีเยป้าตัวนี้ก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนให้กำลังใจและสนับสนุนน้าแหบได้ด้วยการเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจท้ายคลิปลิงก์สั่งซื้ออยู่ข้างล่าง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Wow.
Okay.
ก็แค่เปลี่ยนมาใช้ไฟโซล่าเซลล์สว่างยันเช้าผีที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว คลิกที่ลิงก์ได้เลย โอ้ยหน้ากากผีลูกกระตาเด้งดึงใส่เล่นแล้วดูตลกมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ยลิงก์สั่งซื้อหากันเอาเองนะพี่สมถึกขอตัวไปสั่งก่อนนะสักอันสองอันไปก่อนละ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ